มีคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปหลุดมาที่ก็ส่งต่อกันในโลกออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยว่าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการเขาเป็นโรงพยาบาลเอกชน ในคลิปเนี่ยจะเป็นการสนทนาระหว่างผู้ป่วยโควิดผู้เป็นหญิงสาวคนหนึ่งแล้วกันพูดง่ายๆกับพนักงานของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง การสนทนาเนี่ยก็ประมาณว่าคุณจะต้องเสียเงินเนี่ยบริจาคให้กับโรงพยาบาลเนี่ยเป็นจำนวน 100,000 บาทก่อนถึงจะได้รับการรักษาถึงคุณจะได้เตียงถึงคุณจะได้รถไปรับ
ทางผู้ใหญ่ของโรงพยาบาลครับผม
มีนโยบายว่าคนไข้ที่เป็นโควิดจะต้องบริจาคเงินคนละ100,000
เป็นนโยบาย
บาทอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วครับผมคือโรงพยาบาลแรกที่ตรวจพบเชื้อจะต้องหาเตียงให้แต่อันนี้คือจะเป็นรูปแบบโรงพยาบาลเอกชนบริหารจัดการกันเองทางรัฐบาลไม่ได้ช่วยเหลือครับผม
ทั้งที่พี่มีประกันและพี่มีประกันที่ว่าสามารถเบิก unlimited เนี่ยนะพี่ต้องบริจาคเนี่ยนะพี่ไม่เข้าใจค่ะ
ใช่ครับผมครับผมถ้าอย่างนั้นเราต้องเป็น
แล้วถ้าพี่สามารถที่จะให้ประกันจ่ายได้ไหมคะ
ตัวประกันนะครับผมจ่ายอยู่แล้ว ในค่ารักษาครับผม แล้วถ้าเกินวงเงินเกินค่าห้องโน่นนี่นั่นรัฐบาลก็จะดูแลต่อ
มันไม่เกินค่ะเพราะว่าวงเงินล้านหนึ่งยังไงก็ไม่เกินลูกพี่วงเงิน10 ล้านมันจะเกินได้ยังไงมันจะรักษายังไงคะให้มันถึง10 ล้าน
ครับผม ถึงไม่เกินเราก็จะขอรบกวนเป็นยอดตรงนี้ด้วยครับเพื่อช่วยสนับสนุนโรงพยาบาลเพราะเราก็คือ มันมีค่าใช้จ่ายที่บางส่วนเบิกไม่ได้อย่างเงี้ยครับผม ทางเขาก็เลยกำหนดเงื่อนไขมา ให้ผมมาโทรมาชี้แจงก่อนถ้าตกคนไข้รับเงื่อนไขได้
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับถ้าอย่างนั้นคิวนี้ผมยกเลิกไปก่อนเลยนะครับผม ผมจะให้คิวอื่นมาต่อเลยต้องขอยืนยันภายในสายเลยครับผม
สุดท้ายเนี่ยผมไม่รู้ว่าสายตัดจบไปยังไงจากที่ฟังคลิปว่าเขารับหรือเขาไม่รับแต่สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ย100,000 บาทเนี่ยค่าแป๊ะเจี๊ยะเนี่ยกินเปล่าเนี่ย มันถูกต้องหรือไม่ในยุคสังคมอย่างนี้ค่ารักษาเนี่ยคุณก็ไปเบิกกับบริษัทประกันสิไม่ใช่คุณจะมาเอาแป๊ะเจี๊ยะกับเขาอันนี้เขาเรียกว่ากินเปล่าชีวิตคนชีวิตหนึ่งมึงเอาเงิน 100,000 บาทมาเพื่อเป็นบรรทัดฐานว่าเขาจะได้รับการรักษากับมึงหรือไม่ได้รับการรักษาคือ โหไม่รู้จะขุดคำไหนมาพูดคือหากำไรหรือเพื่อรักษาคนอยากให้เปิดเผยชื่อโรงพยาบาลจริงๆเราจะได้แอนตี้แม่งไปรักษาคือคนนะเขาเดือดร้อนนะเขาต้องการเตียงแต่ไม่ใช่ทุกคนจะมี 100,000 บาทที่จะบริจาคให้โรงพยาบาลแล้วก็เอาไปรักษาถามว่าถ้าคนไม่มีตังค์ทำไงอ่ะ ก็ต้องนอนรอให้เสียชีวิตอยู่ที่บ้านใช่ไหมคือรัฐบาลน่ะมันก็แย่พอแล้วแต่มึงก็ไม่ต้องมาซ้ำเติมเขาหรอกไอ้ผู้บริหารเนี่ยจิตใจมึงย่ำแย่พนักงานไปเตือนลูกพี่มึงด้วยนะความคิดตรรกะแบบเหี้ยมากแย่มากไม่รู้จะด่ายังไงขอโทษนะใช้คำหยาบมันสุดๆแล้วจริงๆคือเห็นข่าวแล้วก็แบบอย่างนี้ก็มีเหรอคือคนรอเตียง 100,000 บาทอะอยากรู้โรงพยาบาลไหนเนี่ยจะได้แอนตี้แม่งไม่ไปรักษาเอาให้แม่งเจ๊งไปเลยจบชีวิตนี้มึงเก็บไว้รักษาครอบครัวมึงเถอะโรงพยาบาลมึงอะ